อ่าโอเคนะครับก็อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศฝนตกนะครับ ก็เป็นสวนของพี่เนาะสวนผักนะครับ ก็จะมีพวกเอ่อมะเขือพริกแตงกวาข้าวโพดนะครับ ก็ปลูกหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประชากร อ่าเคโกปองของพี่นะครับ ก็ฝนตกนะครับ ในระหว่างที่สตรีมอยู่นะครับ ก็เอ่อได้บอกทุกคนไปแล้วนะครับว่าอ่าตอนที่สตรีมเนี่ยฝนอยู่ดีๆก็ตกนะครับ อันนี้ก็มีฟ้าร้องนะครับ ตอนนี้มันมันเบาแล้วนะครับ นี่ก็พี่พี่ก็เลยเออเขาเรียกว่าชะโงกหน้าออกมาทางหน้าต่างได้นะครับ ตอนเนี้ยระหว่างที่อัดอยู่เนี่ยพี่ก็ไม่รู้ว่าเสียงพี่อ่ะจะได้ยินหรือเปล่านะครับ หรือว่าอ่าเสียงฝนมันจะดังแทรกนะครับ ก็ถ้า อ่าถ้าลงเนี่ยก็แปลว่ายังพอได้ยินเสียงพี่อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้ลงคลิปนี้นะครับ ก็แปลว่าเออเสียงมันดังเกินไปนะครับโอเค เห็นปะดูต้นยูคานะครับ โยกไปเลยครับ ตอนแรกอ่ะมันแรงกว่านี้นะฮะ ตอนแรกมันแรงกว่านี้นะครับ อันนี้ก็คือเบาแล้วนะครับผม โอ้เป็นไงความเสียหายนะครับ อันนี้ก็คือต้นแตงกวานะ เห็นปะอ่ะซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ คือลมพัดนะครับล้มเอียงข้างมาเลยนะฮะ เห็นปะ เออ ต้นข้าวโพดก็น้ำขังนะครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้คือต้นข้าวโพดนะฮะ เห็นปะ นะครับ เดี๋ยวดู อ่าประชากร อ่า เคโกปองของพี่นะครับ รู้สึกว่ามันจะสนุกสนานนะฮะ ไม่ได้ว่าเอ่อกลัวหรืออะไรนะครับเพราะว่าอย่างมาอย่างว่านะฝนก็กับกบมันก็ถูกกันอยู่แล้วนะครับ โอเค อ่ะนะครับก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ฝนตกหนาวด้วย